ต้นเดือนธันวาคมปี 2510 สถานการณ์ทางภาคเหนือของไทยทวีความรุนแรง หลังจากที่กลุ่มคอมมิวนิสต์ยุยงและสนับสนุนให้ชาวไทยภูเขาบางเผ่าโจมตีที่ตั้งของตำรวจตระเวนชายแดนที่ห้วยก๋วยโกรนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน การต่อสู้ในครั้งนั้นทำให้ตำรวจเสียชีวิต 4 นาย กองทัพภาคที่ 3 จึงเคลื่อนกำลังเข้าสนับสนุน แต่สถานการณ์กลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น 20 ธันวาคม 2510 ชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจตระเวนชายแดนเขต 5 ถูกคอมมิวนิสต์ซุ่มยิง เสียชีวิต 3 นายที่บ้านปางแกอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน รุ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจถูกระดมยิงจากภาคพื้นทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บ ต้องนำเครื่องออกจากพื้นที่ทันที 2 วันหลังจากตำรวจตระเวนชายแดนทั้ง 3 นายถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านปางแก สมรภูมิย่อยๆในอำเภอทุ่งช้างยังคงประทุอย่างต่อเนื่อง เสียงปืนดังระงมยิงตอบโต้กัน ในคราวนั้นเอง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนิน โดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง จากพระนครไปถึงกองอำนวยการปราบปรามที่ตำบลเชียงกลางอำเภอทุ่งช้าง เพื่อทรงติดตามสถานการณ์ และทรงเยี่ยมตำรวจทหารอย่างใกล้ชิด เจ้าหน้าที่ได้เข้ากราบบังคมทูลถวายรายงานว่า มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ตกค้างอยู่บนยอดเขา4 นาย ยังไม่ได้นำตัวออกมารักษาพยาบาลเพราะขาดยานพาหนะ พระองค์จึงมีรับสั่งให้ส่งเฮลิคอปเตอร์ในขบวนเสด็จลำหนึ่งขึ้นไปรับทหารที่บาดเจ็บเหล่านั้นทันที พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อทหารตำรวจและข้าราชการทุกหมู่เหล่าที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงชีวิตเพื่อป้องกันประเทศชาติ ยังคงตราตรึงอยู่ในจิตใจเหล่าทหารนักรบสมรภูมิน่านอย่างไม่มีวันลืม 20 กุมภาพันธ์ 2511 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่โรงพยาบาลน่านเพื่อทรงเยี่ยมเยียนและทรงติดตามอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคนอย่างใกล้ชิดโดยแววพระเนตรที่ทรงห่วงใยพร้อมมีพระราชปฏิสันถานด้วยและทรงซักถามถึงผลการรักษาพยาบาลกับแพทย์อย่างละเอียดทำให้ทหารตำรวจหลายนายเก็บความตื้นตันใจไว้ไม่ไหวถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนประชาชนในตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านกลุ่มผู้ก่อการร้ายใช้อาวุธปืนครกยิงเข้าไปในหน่วยที่ตั้งทหารใกล้พื้นที่ที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังคงเสด็จพระราชดำเนินไปส่งเยี่ยมเจ้าหน้าที่ช่างการทางที่กำลังก่อสร้างทางน่านปอนต่อไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อทหารตำรวจและข้าราชการพลเรือนย่อมเป็นที่ประจักษ์ว่าจอมทัพไทยพระองค์นี้มีพระราชปณิธานอันเด็ดเดี่ยวที่จะประทับอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขาเหล่านั้นไม่ว่าสถานการณ์จะร้ายแรงสักเพียงใด